ช่วงนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมจิตอาสาทำความดีพัฒนาพื้นที่ที่จังหวัดพัทลุงค่ะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะนำข้าราชการทำกิจกรรมจิตอาสาทำความดีพัฒนาพื้นที่ศูนย์ราชการจังหวัดพัทลุงค่ะ นายฉัตรชัยอุตสาหะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและพนักงานทำกิจกรรมจิตอาสาทำความดีพัฒนาพื้นที่ศูนย์ราชการจังหวัดให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดปลอดภัยจากโรคโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งจิตอาสาได้มีการตัดแต่งกิ่งไม้ค่ะกวาดขยะฉีดล้างทำความสะอาดบริเวณพื้นผิวจราจรรวมไปถึงการทาสีตีเส้นจราจรถนนภายในบริเวณศาลากลางจังหวัดพัทลุงค่ะโดยเขาจะมีการแบ่งการดำเนินงานออกเป็นสามช่วงด้วยกันนะคะก็คือช่วงแรกก็คือเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมส่วนวันนี้ค่ะเป็นช่วงที่สองก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมและช่วงช่วงที่สามค่ะก็คือวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมค่ะ